ทัชใจบางทีครั้งที่ 1 บางทีมีโฟล์คนิทานของแมวน้อยทัชใจ กาลครั้งหนึ่งณคาเฟ่แห่งหนึ่งริมลำคลองเงียบสงบในหมู่บ้านชื่อบ่อไทย มีร้านกาแฟบางทีคาเฟ่มีแมวน้อยขนฟูสีส้มตัวหนึ่งชื่อว่าทัชใจ ทัชใจไม่ได้เป็นแมวธรรมดา เขาเป็นแมวประจำคาเฟ่บางทีคาเฟ่ at hoME ที่มีหน้าที่ไม่เป็นทางการว่าผู้เฝ้ามองความสุขของผู้คน ทุกวันเขาจะเดินทอดน่องสำรวจทั่วคาเฟ่นอนบนโต๊ะไม้บ้างวิ่งไล่ผีเสื้อบ้าง หรือเฝ้าดูนักเดินทางที่มาหย่อนใจที่นี่ วันหนึ่งเจ้าของคาเฟ่พูดขึ้นว่า ถึงเวลาจัดงานดนตรีครั้งแรกแล้วทัชใจ เราจะเรียกมันว่าบางทีมีโฟล์คหูของทัชใจกระดิกทันทีเขาไม่รู้หรอกว่าโฟล์คคืออะไรแต่ฟังดูอบอุ่นดี เขากระโดดขึ้นโต๊ะแล้วยิ้มด้วยแววตา แบบแมวแมว พร้อมภารกิจใหม่ของเขา เป็นทูตประจำงานทัชใจบางที เมื่อถึงวันงานลานจอดรถเต็มไปด้วยผู้คนทัชใจเดินต้อนรับแขกที่เพิ่งลงจากรถจนมีคนพูดว่า แมวนี่ชื่ออะไรน่ารักจัง ชื่อทัชใจค่ะเขาเป็นเจ้าบ้านนะคะ พนักงานยิ้มตอบ ทัชใจเดินสำรวจงานบ้างก็หยุดรับขนมจากเด็กๆบ้าง ก็นั่งฟังเสียงเพลงอยู่หน้าเวทีเขารู้สึกได้ถึงความอบอุ่น และมิตรภาพที่กระจายไปทั่วงาน เมื่อเพลงโฟล์คบรรเลงทัชใจก็ปีนขึ้นไปนั่งบนหลังคาบูธอาหารมองแสงไฟที่วับวาวเหนือเวทีเสียงหัวเราะเสียงเพลง และเสียงลมผสมกันเป็นท่วงทำนองแห่งค่ำคืน ก่อนเที่ยงคืนทัชใจเดินไปยังริมสนามเงยหน้าดูดาวแล้วคิดในใจ บางทีความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลแค่อยู่ท่ามกลางเสียงเพลงอาหารอร่อยคนดีๆ และแมวตัวหนึ่งที่ชื่อทัชใจ และนั่นคือค่ำคืนแรกของเทศกาลบางทีมีโฟคอซึ่งไม่ได้มีแค่ดนตรี แต่มีกลิ่นอายของเรื่องราวเล็กๆ ที่จะทัชใจใครหลายคนไปอีกนาน